ครับ สูงเนินบ้านฉันนะครับเรานั่งเรือกู้ภัยมากับสว่างเมตตาธรรมสถานนะครับ จุดหนองบัวสลานะครับ เป็นพันธมิตรกับสว่างแสงธรรมสูงเนินนะครับก็ ช่วยเหลือพี่น้องนะครับ บ้านแปโนนไฮนะครับสถานการณ์น้ำนะครับตอนนี้ ไม่ธรรมดานะครับสูงเนินเรานะครับบ้านท่วมบ้านเรือนประชาชน ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ แล้วน้ำค่อนข้างแรงนะครับ พี่น้องได้รับความเสียหายค่อนข้างสูงนะครับ น้ำค่อนข้างแรงนะครับ
ถ้าเราหันหน้าไปเราดูไม่ได้
ไปได้ไหม มันแรงมากนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อนข้างอันตรายนะครับ โอ้ โหครับแรงมากครับ ตอนนี้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายค่อนข้างสูงนะครับ บ้านแปะโนนไฮนะครับ ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับน้ำท่วมถือว่าวิกฤตเลยนะครับตอนนี้วิกฤตเลยนะครับ
สับบ้างเลยสับบ้างเลยสับบ้างเลยตื่นละสับบ้างเลย
นั่งเรือมาก็ถือว่าวิกฤตเลยนะครับ
สับเลย
ครับ พี่น้องชาวตลาดนะครับหรือว่า หน่วยงานต่างๆนะครับดูสถานการณ์แล้วนะครับก็เตรียมไว้เลยนะครับเตรียมการเยียวยานะครับช่วยเหลือนะครับพี่น้องที่อยู่บ้านแปโนนไฮตำบลเสมานะครับหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับ น้ำค่อนข้างสูงเลยนะครับ ต้องขอบคุณมูลที่ สว่างเมตตานะครับนครราชสีมานะครับ
น้ำแต่ว่าน้ำมัน คิดว่ายังไง มันไปยาก
น้ำท่วมสูงมากเลยนะครับหน้าอกครับอยู่ที่บ้านแปะโนนไฮนะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่กับอาทิตย์โพย้อยนะครับสว่างกู้ภัยสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับกู้ภัย สูงเนินนะครับ วันนี้น้ำท่วม ประมาณกี่หมู่บ้านครับเราประเมินอย่าง
ประเมินประมาณ 3-4 หมู่บ้านนะครับ
ความลึกของน้ำประมาณไหนครับ
ประมาณ1 เมตรกว่าๆครับ
1 เมตรกว่าๆตอนนี้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณกี่หลังคาเรือนครับตอนนี้
ตอนนี้ยังประเมินไม่ได้ครับ
แต่เยอะมากใช่ไหม
ครับผม
เนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยประมาณถึงหน้าอกได้ไหม
ถ้าลงไปเลย เสาไฟต้นที่3นับจากต้นนี้นะครับ ก็ประมาณหน้าอกครับ
ตอนนี้มี พันธมิตรกู้ภัยจากหน่วยงานไหนบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีสว่างวิชาปากช่องสว่างเมตตาโคราชนะครับ แล้วก็มูลนิธิใจถึงใจนำโดยคุณฝันดีฝันเด่นนะครับ
วันนี้ลงมาช่วยเรานะครับเนาะ
ใช่ครับ
นะครับต้องขอบคุณนะครับมูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับมูลนิธิกู้ภัยของสูงเนินเรานะครับโดยคุณสมเกียรติเกียรติกำจากับจรนะครับก็มอบหมายให้กับมูลนิธิ กู้ภัยมูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับลงมาช่วยพี่น้องบ้านแปะโนนไฮนะครับ ยังจะมีบ้านแผ่นเท้าบ้าน ฝั่งนู้นอีกเนาะอีกยัง
บ้านเมือแอร์แล้วก็หลุมปูนครับ
เห มือนแอร์ก็ยังโดนอีกใช่ไหม ถนนสายนี้ไปได้ไหมไปวัดมันแอร์ เดินทางได้เนาะ ตอนน้ำท่วมแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ตั้งแต่น้ำเข้าตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นแล้วครับ
คุณอาคมเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเลยเนาะ
นิคมครับ เมื่อวานนะครับ แล้วก็มาตอน6 ทุ่มตี 1น้ำจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ เดือดร้อนประมาณ100 กว่าหลังคาเรือนนะครับ จุดนี้เฉพาะจุดนี้3 หมู่บ้านครับ หมู่ 2หมู่ 14หมู่ 11ครับ
แปะโนนไฮ
แปะโนนไฮแก่นนครแล้วก็แก่นเท้าครับ
แก่นเท้า อ๋อสามโมง
แล้วตอนนี้ทางมูลนิธิขวัญดีขวัญเด่นนี่กำลังตอนนี้ระดมรับคนป่วยออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้จะช่วยคนป่วยก่อน
อ๋อ คุณป่วยติดเตียงใช่ไหม
ครับคนป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุครับที่ติดอยู่ข้างในครับ
ครับผม
แล้วก็จะบริการพนักงานชาวบ้านนะครับ ที่เข้าไปดูบ้านดูสิ่งของครับ แล้วภารกิจต่อไปก็ จะช่วยขนข้าวของที่จำเป็นนั้นออกมานะครับ
น้ำท่วมสูงเลยเนาะ
น้ำท่วมสูงมากครับ แล้วน้ำก็จะมาเรื่อยๆครับ
เป็น
น้ำสายนี้ยาวมาก
ในเราเช็คต้นน้ำหลังน้ำมาจากไหนบ้านหันสีคิ้วใช่ไหม
บ้านหันสีคิ้วกิโล9กิโล13จากเขาน้อยนะครับ น้ำสายนี้ยาวมาก
โอ้นี่ น้ำป่าไหลหลากลงมาเลยใช่ไหมเนี่ย
น้ำป่าไหลหลากลงมาครับจาก
มัน จะรวดเร็วเนาะ
เขตเขาน้อยจากเขตสีคิ้ว จากกิโล9กิโล13นะครับ แล้วก็น้ำจาก ตำบลเสมาก็เยอะเพราะพื้นที่กว้างใหญ่มากครับ จากบ้านส้มกบงาม
ของเรา
บ้านโศกแจ้ง บ้านหลุมปูน มารวมที่จุดนี้ครับ
ครับผม ครับผมอ๋อซอยนี้จะหนักหน่อยเนาะวันนี้แปนนนไฮแต่ไอ อ๋อในไฟฟ้าเขาจะมาตัดไฟใช่ไหม
ครับ ไฟฟ้าจะมาตัดไฟครับ
ครับ
เชิญจอดเลยด้านชิดซ้ายเลยครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสูงเนินนะครับจะมาตัดไฟนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างสูงนะครับ
จอดด้านซ้ายเลยครับ จอดด้านซ้ายเลยครับ
ถือว่าวิกฤตมากนะครับสูงเนินวันนี้นะครับวันที่ 17 ตุลาคม 2564 นะครับสูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศนะครับมูลนิธิหลายมูลนิธิแล้วนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับรายงานสถานการณ์น้ำนะครับที่ บ้านแปะโนนไฮตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ที่บ้านแปะโนนไฮตำบลเสมาอำเภอสูงเนินนะครับอยู่ท่านกำนันจตุพัฒน์เปียซ้ายนะครับกำนันเก่งครับท่านกำนันครับ น้ำขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตอนที่เราทราบนะครับ
ทราบข่าวก็ประมาณตี 1นะครับ ที่เขาโทรมาบอก
หมู่บ้านของเราใน แฝดโนนไฮประมาณกี่หลังคาเรือนครับเราทราบไหม
โอ้ยเยอะครับ
เยอะมากเลยเนาะ
ครับผม
เข้าไปข้างในดูยังครับความเสียหาย
เข้าไปไม่ได้ครับน้ำเชี่ยวน้ำแรงมากครับผม
น้ำแรงมากเนาะอยาก ขอบคุณมูลนิธิอะไรบ้างครับ กล่าวขอบคุณแล้วกันนะครับที่มาช่วยเหลือรายมูลนิธิเลยครับ
ครับครับครับ ก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิ วันนี้มา4มูลนิธิ
ครับผม
มาจากปากช่อง
ครับ
สูงเนินเรา
สว่างโคราช
แล้วก็โคราช
ครับผม
ครับผมแล้วก็ ใจ ประสานใจของฝันดีฝันเด่นนะครับ
ครับผม
ครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกทีมงานนะครับที่พอทราบข่าวก็มาช่วยกันเต็มที่เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ผู้นำในตำบลเสมาเราเอง
ครับผม
กำนันก็ประสานไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็ไปประสานไปยังตำบลข้างๆครับ
ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณท่านกำนันนะครับกำนันจตุพัฒน์เพียซ้ายนะครับกำนันเก่งนะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนคร
ครับ
ครับสถานการณ์น้ำท่วมที่แปะโนนไฮนะครับตอนนี้
เรือแตกเรือเราอ่ะพวกนั้น ผูกอยู่นะ
ตำบลเสมานะครับพี่ธดาหิรัญบุญราชนะครับ ท่านอดีตท่านธดาครับเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตอนนี้
ผมมาประสานงานตั้งแต่ตี 5ครับตั้งแต่ตี 5
ครับผม
ก็ รวบรวมทีมงานนะครับเท่าที่จะรวบรวมได้
ครับผม
พอดีมูลนิธิสว่างนะครับภายใต้การนำของน้องฝันเด่นนะครับวันนี้ ก็ได้นำเครื่อง พวกเรือพวกอะไรต่างๆเข้ามาช่วยเหลือนะครับเราก็ได้ไปเก็บคนที่ติดเกาะอยู่ได้ประมาณ3ราย
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็คาดว่า ส่วนอื่นๆก็คงจะปลอดภัยหมดแล้ว
ครับผม
นะครับเพิ่งกลับมาถึงฝั่งตอนนี้นะครับ
มีอะไรจะกล่าวขอบคุณมูลนิธิทั้ง4มูลนิธิไหมครับท่านธดาครับ
ขอบคุณ มูลนิธิทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสว่างไม่ว่าจะเป็น มาจากกรุงเทพนะครับที่ไหนๆที่ มีท่านมีจิตเมตตาที่ให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องชาวตำบลเสมากราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ครับผม ครับผมท่านธาดาหิรัญบุรณะนะครับอดีตนายกอบตเสมานะครับก็มีมูลนิธิสว่างวิชานะครับปากช่องสว่างเมตตาโคราชครับมูลนิธิกู้ภัยสว่างแสงธรรมธรรมสถานแล้วก็ใจประสานใจกับคุณฝันเด่นนะครับ มาที่บ้านแปะโนนไฮตำบลเสมาอำเภอ สูงเนินบ้านฉันครับ บรรยากาศ การช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับของมูลนิธิต่างๆนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ทำงานเมื่อคืน ไป ผมเก็บกาแฟ
ครับดู สถานการณ์น้ำนะครับที่อยู่ที่วัดแก่นท้าวนะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับมูลนิธิกู้ภัยสว่างแสงธรรมธรรมสถานมูลนิธิกู้ภัยสว่างวิชาปากช่องนะครับมูลนิธิสว่างเมตตานะครับนครราชสีมานะครับแล้วก็หลายมูลนิธิเลยนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไปกองอำนวยการแล้ว
โอเค ถือว่าหนักเลยนะครับตำบลเสมานะครับหลายหมู่บ้านนะครับเหมือนแอร์หลุมปูนนะครับบ้านแก่นท้าวแปะโนนไฮแก่นนครนะครับ เยอะมากนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราช ฉันนะครับนี่ บ้านพี่อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนใช่ไหม
บ้านอยู่กลางทุ่งครับ
เป็นไงบ้างสถานการณ์
โอ้แย่แย่ครับแย่
ท่วมสูงไหม
สูงครับสูงประมาณ
อ๋อมูล
เมตรเกือบ2 เมตรครับ
อ๋อนี่เราออกมากู้ภัยมาช่วยเราใช่ไหม
ครับผม
เราประสานผู้นำท้องที่ท้องถิ่นใช่ไหม
ครับ
โทรมาบอกให้เขาไปรับ
ครับ
กลางทุ่งนะครับเนาะ
ครับ
พี่อะไรครับเนี่ย
เกษตรครับ
พี่เกษตรเนาะบ้านมันแอร์นะครับ
ครับผม ครับบ้านมาแอร์
พี่ก็การเดินทางของพี่ก็ค่อนข้างยากนะครับอยู่กลางทุ่งนะครับขอบคุณมูลนิธิกู้ภัย
ครับครับครับสวัสดีครับ
สว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับที่เขาไปช่วยกลางทุ่งนะครับ
ลุงสบายดี
ใช่เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนเพราะว่า มันอยู่มัวยังขึ้นบ่ได้
ครับมูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับก็มาช่วยเหลือพี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับอันนี้เรียกบ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านเวิร์ดเอจ้ะ
บ้านมันแอร์เลยใช่ไหม
บ้านหมดแอร์บ้าน
ข้างในลึกมากไหม
ลึกลึกครับลึก
ลึกมากเลยเนาะ ได้รับความเดือดร้อนนะครับจาก น้ำป่าไหลหลากนะครับมาจากสีคิ้วนะครับ ได้รับผลกระทบนะครับ บ้านมันแอร์นะครับ ข้างในลึกไหมครับลึกไหมครับ ลึกมากไหม ลึกมากบ่ ลึกไหม
ลึกทุกคนมันขาดถนนขาดเพียงเนี่ยรถไฟเพียงเนี่ย
อ๋อถนนขาด อ๋อครับผมครับผม
ตกอ่ะจะไปไม่รอด
ไปไม่ได้นะครับถนนขาดนะครับ บ้านมันแอร์ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับสูงเนินบ้านฉันครับมูลนิธิกู้ภัยสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับมาช่วยที่จุดนี้นะครับ ต้องไปรวมตัวกันที่บ้านแปะนนไฮนะครับเพราะว่าตรงนู้นวิกฤตมากนะครับ เมื่อกี้นี่ผมผ่านมาแล้วน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับบ้านแปะนนไฮก็การขนย้ายผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงค่อนข้างลำบากนะครับ จุดนี้ก็ สถานการณ์น้ำนะครับที่ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับสูงเนินบ้านฉันครับ มูลนิธิสว่างแสงธรรมกู้ภัยสว่างแสงธรรมธรรมสถานสูงเนินนะครับตอนนี้ก็เดินทางไปช่วย พี่น้องที่เหมือดแอนะครับ ดับ เป็นไง ดับนะ